มื้อนี้กินส้มตำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่แบบลวกแล้วค่ะ น้ำลายแตก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับหน่อยจร้าพานัว Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งกับกุ้งสุกค่ะ ลวกกุ้งสุกค่ะ มื้อนี้กินส้มตำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่แบบลวกแล้วค่ะ น้ำลายแตก ลืดน้ำลาย ผักก็จะมีมะเขือค่ะ มะเขือ แล้วก็ผักค่ะ มื้อนี้ก็ได้ผักมา อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพาค่ะ โหระพาค่ะพี่น้องค่ะ ใบโหระพา แล้วก็มะระขี้นกเนาะ มะระจีนค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกค่ะ มะระจีน มะระขี้นกค่ะ มื้อนี้ได้กุ้งมาค่ะ ทุกคนค่ะ ตำส้มตำค่ะ ส้มตำรอบดึกค่ะ ซดน้ำ แซ่บ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันนะคะ แซ่บ มันบ่ขม ยอดใบโหระพากินกับ อู้ เข้าท่า โหระพาแซ่บ หอม แต่หั้นเผ็ดนะคะทุกคนค่ะ โหระพาหอม กินกับส้มตำแซ่บ ขึ้นดังทวนๆ เลย แต่ก็เผ็ดค่ะ เผ็ดแบบเผ็ดโหระพา อุ้ย มันกุ้ง ปลาร้าเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เหลือหน่อยเดียวก็เลย เหลือค่อน เขาเอิ้นหยัง ค่อนขวดบ่ เหลือก้นขวดหน่อยเดียวค่ะ ตำบ่ค่อยสะใจปานใด ปลาร้าหมดก่อน หวาน แซ่บ กุ้งสดค่ะทุกคนค่ะ อยากกินส้มตำ อยากกินส้มตำเด้ ฮู้อยู่เด้อจ้าว่าปลาร้าหมด แต่ว่ากะว่าขึ้นรถมาสิซื้อปลาร้าตรงตลาด ลืมคิดพ้อเลย ฝนก็ตกแฮงๆ เลยพี่น้อง ฝนตกอย่างแฮงเลย ได้เม็ดกระถินมาโรยนำ มันปู มันปู มันกุ้งจ้า เว้าผิด มื้อนี้ฝนตกแฮงๆ จ้ะ ไคอยู่ฟ้าบ่ฮ้องค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าบ่ฮ้องแล้วก็ลมบ่แรงพร้อม แบบฝนบ่สาดเนาะ คือว่าล่ะเนาะ หน้าฝน กุ้งยั่วๆ จ้า แซ่บ เมื่อวานไห้นำแมวพี่น้อง รถชนแมวหนูตาย หนูไห้ หนูคิดฮอดมัน มันคิดฮอดแล้วก็สงสาร มอไซค์แบบมาอย่างแรงเลยทุกคนค่ะ ขับแบบเหมือนดูกล้องวงจรแล้วแบบเขาขับแรงมากเลย ขับแฮงแบบแมวนี่ก็ถืกชนกระจายเลย คือแบบว่าแมวน้อยเนาะ มันแล่นแบบว่า มันก็เล่นในซอยเนาะ ซอยก็บ่ได้ซอยใหญ่เด้ค่ะทุกคนค่ะ เป็นซอยน้อยๆ เอา มันก็แล่นเล่นปกติของเขาแหละ แต่ว่ามอไซค์อะมาแฮงโพด ชนใส่ต่ำบักแฮงเลย ร้องไห้กับแมว สงสารแมว เฮาก็ฮักของเฮาเนาะ เฮาก็รักของเฮา แต่ว่ามอไซค์มาแบบอย่างเร็วเลย ที่มันฟ้าวไปหยัง ใบโหระพา กินกับส้มตำแซ่บๆ แต่ว่าหนูว่าเหมือนมันจะเผ็ดขึ้น เพิ่มคูณสองค่ะทุกคนค่ะ มะเขือเทศอร่อย คันกินเผ็ดแน่ก็น้ำมูกไหลเลย กุ้งตัวใหญ่เติบ เผ็ดค่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บค่ะทุกคนค่ะ คันบ่กินมูมมามก็บ่แซ่บ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ หวานหวาน หอมใบโหระพา กินกับลูกชิ้นนี่เข้ากันคักขนาด มันกุ้ง กินรอบดึกคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ สาวโรงงานกันจั่งซี้ล่ะ บ่มีเวลา แบบว่ากินทั้งเปลือก โลละ 250 บาท ตัวใหญ่ แซ่บ ตำบักหุ่งตำยามใดก็แซ่บค่ะทุกคนค่ะ ปลาแดกหมดแล้ว ใส่กะปิ ใส่กะปิซอยหน่อยหนึ่ง แบบว่าปลาแดกเขาจะเหลืออยู่ค่นขวดเนาะค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ ผักเด็ดแฮงก็บ่ได้ มันเด็ดเข้าตา ที่ตัดคลิปดูๆ ก็ย้อนว่า <laughs> ขี้มูกไหลค่ะทุกคนค่ะ มันเผ็ดเนาะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ กระเด็นกระดอน อันนี้ลวกเอาค่ะ ถ้านึ่งเอามันจะแห้ง ก็เลยได้ลวกเอา แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ บักหุ่งเบิดแล้วค่ะ ส้มตำเบิดแล้ว แซ่บค่ะทุกคนค่ะ ส้มตำ เนื้อกุ้งหวานหวาน กุ้งตัวพอดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจ้าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ